สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรฮับนาเจ้าเนาะเจอกันในครัวเจ้ากับยายมอน
สวัสดีเจ้า
ยายมอนยัง
เฮ็ด ปิ้งเฮ็ด
บอกให้บ้านไปหาเห็ดมาเจ้า
ปิ้งเฮ็ดปิ้งเฮ็ดไว้ตำน้ำพริกเลย
ได้เป็นเห็ดตะไคร่นะหรือเห็ดดานนะเจ้า
ตำน้ำพริกโอ้ย
นี่
โอ้ย
เห็ดที่หามา จีเห็ดเนาะ
ปิ้งปิ้งเฮ็ดอะไร
นี่ เดี๋ยวเห็ดที่เขาจี
ปิ้งหัวปิ้ง
อันนี้อันนี้ติดจีเรียบร้อยแล้วเจ้า
อันนี้จีเรียบร้อยละเดี๋ยวปิ้งมันลายก็เก็บไว้
อืม อืม
ไปกิน
จะเอาไว้ตำน้ำพริกแมลงนี่ค่ะ
มาแล้วไม่ตำ เอาปุ่นเอาอเอฟ
อ่า ตำน้ำพริกแมลงนี่แต่ว่าก็บางส่วนถ้ามันเหลือก็จะ จะเก็บไว้นะจะไว้กินมะนาวตัวเนาะ
โอ้ย นี่แอปเดี๋ยวเอาห่อตองนี่
อันใดอันใดแอม
นี่เราแอปเดี๋ยวเราเอาห่อตองไม่ห่อตอง เดี๋ยวเราลูก
อันแต่ปิ้งหั่นจะเป็นดอกดีๆหน่อยเจ้า เนี่ย แต่อันนี้จะเป็นดอกดีค่อนข้างที่จะก็จะเละๆหน่อย
เละแล้วเอามาแปลงแอป
อ่ะยายมอนก็จะมาแบบ
ห่อตอง
ประมาณนี้ จะเอาใส่ใบตอง เฮ้ยเขาว่าเขาไปเก็บ กับผักหมดเนาะ
มาแต่งมากับ
มาน้อยนะลวกนะ เหมาะอยู่
น้อยอ้อมแอมเจ้า
มานึ่งซุป
นึ่งซุป ซุปจังได ซุปแบบอีสานเอ้ยแบบลาวติ
ลาว
มีผักอย่างปลาล้ำ
นี่มาละคนกัน
เออ ซุปกะเป็นห้องซุปอีกกะเฮ้ย
แม่น
เออใครเคยกินมาเจ้าคอมเมนต์มาได้เจ้า ซุปซุปลาวเดี๋ยววันนี้จะให้มาดูเลยว่าเป็นจะได อืม มันครบหรือยังล่ะเฟย อันไหนพอแล้วมันมีผักอย่างปลาล่ำ มีอันนี้ผักกูดผักพายอันนี้ผักอย่างนี้
ผักกำตัน
ฮะ
กำตัน
ก้านตัน ผักก้านตัน
บ้านเรานี่ห้องพักกาดปี
ผักนอก อ๋อบ้านเฮาห้องไอ้ยายมอนห้องผักกับ ยายมอนห้องผักกับปีทางลาวห้องผักก้านตันนะ ได้อย่างนี้โอ้สารพัดผักไอ้ซุปกะ
ห้องคนละอย่าง
เอาไปย่างใดก่อนไปนึ่งกะ
นึ่งก่อน
เอาไปนึ่งแล้วก็มาซุปมาเดี๋ยว เนาะ
ตัวอันนี้ที่เขาต่ำ
อันนี้มาแต่งเก็บมาแล้วเจ้า
เก็บไปเห็น
เหมือนกันนะ
แล้วออนเก็บมานี่แหละตรงนี้เนาะ แต่ เอาได้ไปเก็บนะ เออแมว หัวหอมเนาะ
หืม
นี่หอมขนาดนั้น
แค่หอม
อืมขอบคุณค่ะ น่าแจ้กะขายมาตอนนี่ เออตาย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 
เอาปิ้งกะ ปลาที่หามา อุ้ยหมออยู่ปิ้งนะ ปิ้งปลา
นี่เอาใส่ถุงยางไว้เหลือ หอมหอมหอมบัว
โอเคใส่เลย
เอาทำอื้อตาบาดอยู่นี่ ได้ผมได้เลยเนาะบ้านน้ำพันบ้านน้ำพันอ่ะบ้านนั้น
มีอะไรอย่างพวกนี่
มี ผักเทียม มะข่า งา เผ็ดบ่
อืมหัวนะหัวหัว ห้ามเหลวหลังห้ามโค้ง
โอ้เดี๋ยวมีแขกมานอนนะ จะมานอนน่ะ โอ้ย โอ้ยน่ะ
ประตูเดินไปก็เข้าไปนั่นเลย อ้าวลูกคุณคุณนายนี่เนาะ เว้ยคุณคุณเว้ย
มันก็จะไปบ้านสงช้างโอ้คุณเอาหายใบ
ยายมอนได้กี่แอปอ่ะ ได้กี่แอป
เออถ้าถ้าขายนี่หลายแอปอยู่เพราะว่าแม่แปลงแปลงแอปใหญ่เลย
ไง
แปลงแอปใหญ่กับพูดอะแอป หาอุบ้านอุทัย
มา
ซากมันอยู่ไหน
มาตำกันเจ้า ตำเกลือก่อนกะ
เกี่ยวกับมันมันได้เกี่ยวเม็ดมันนั่น หนาเลย
มา มาตำน้ำพริกเห็ดดานกันนะเจ้าเนี่ยใส่เครื่องทั้งหมดเลย ใส่อย่างก่อนแม่
ใช้หอมเจียมหอมอะไรใส่ อืมโอเคมันจะอันนี้มันมันจะไปเรียก
แต่ต้องรอคนกินก่อน <laughs> ถ้ามีหมาน้อยหน่อยก็
นี่แม่กัน
มีพอน้อยลวก
มาเก็บเจ้ามีอยู่หัวก็ต้องใส่กัน
ต้องไปใส่พอนะ ควบหมูแควน กำลังเคยหัน เอาเอาทานจุ้ยเลยกะ
อืม จื้อจะอีมันนั่นเอง
อันนี้จะแปลยัง น้ำพริก
น้ำพริก
อ๋อพี่กินกับปลาปิ้งนี่นะ
แม่น
เป็นได้จิ้ว หม้อ
โอ้ล้ำแหละกินเห็นสักถ้วย
อ่ะ
อืม
หม้อเนาะ
ยอด
เอาเหนียวมาใส่ไปเอาถ้วยมาไปแล้วก็เอานี่ไปล่างเอาเหนียว
อ่ะเอาเลย
ล่าง
ถ้วยเขียวมันก็ได้เออนั่นน่ะ
ได้ช่วยอะไรมันมีลูกมือละ
ไปจัดการ ปั่นบเรียกแค่จะแล้วว่าป่วยแขนละ บเรียกจะมือแขน
เอาปากไปปากปากอยู่ไหนเพ่นะ
ให้ในมอนสั่ง
อืมแม่ปาก ปากก็คือ ปากก็คือทัพพีนะเจ้า
บ่เรียกเลย
เอาหน่อยกะ
อืมนี่มัน
เอาหน่อยอัน ได้แล้ว โอ้ จะได้จะได้ไม่ก็ป้อมมาหอมนะแม่เนาะ
อืม เดี๋ยวออกก็ออกกันนักพอปลอมวันหน้านี่มันวันยาก ขนาดนักอ่ะ
กาเข้ายายมอนเจ้า ยายมอนไปไหน
พอหมูออกขยะหมู บอกลูกเอาห้องหมอขยะหมู นี่นี่หมูพ่อก็ขึ้นได้แล้วนั่นเนี่ยเออ เนี่ยเขาไปดูบนนี้เนี่ย ไม่ได้กินอ่ะ
ได้กินก็ล่ะ
เรื่องหาหมูมันเออมีเงี้ย นี่หันอยู่ในที่ปุ่นหันที่ว่าเงาะแล้วไปอยู่ที่ไหน
มันอยู่ปลายช่วงของมันก้า
มันไปอยู่ที่ไหนเงาะ เจ้าไปเลย ก็หันอยู่แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนมันกำลังน้อยเนาะนะเนาะ มันมาตามมาตรง
หืม
มันอยู่ไหน
ถ้ามันอยู่ปื้นเก้าบ่ค่อยหันเนาะแม่เนาะ
ก็หัน
เออต้นนี้กำลังหน่วย
โอ้หมู
อยู่ปลายกลางหน้ามันนะแม่
ฮะ
โอ้นี่ลูกนึง
ปลาจะพูดถึงล้อหันไม่เอาได้อะกินอันนั้น
เอา
กินไม่ได้หรอ
ลูกนี่แพงกินละ
ฮะ
อืมลองหน่อยอ่ะ
ไม่ได้กินอะมันอยู่ไกล
สดจากต้นเลยจ้ะ
เมีย
อืมอร่อย
โอ้เดี๋ยวคนที่ผมได้กินเนาะ
อืม หวานเนื้อแม่
แกเนาะฮะ
หวานหวาน
หวานก่อนได้ดีแกนปะ
อืม
ไม่กินกันอะ
บนเมื่อล่ะ
บนเนาะ ไม่
<laughs>
คนได้กินเนาะ เนาะเมียไม่เป็นไร ไม่กระหลอก
จะเอาไม่เช่ามาสิอ่ะ
อืมไม่กระหลอกกินเอาหวานจะปะเอียน
แม่มันอยู่ป่ายมันนะจ้าแม่ กินข้าวแลงกันเจ้า นานจิ้วกับน้องสาวบอยูนะเจ้าเนาะ แบ่งมาให้ละ <laughs> วันนี้กินกับข้าวง่ายๆเนาะ นี่ แจ่วปลา เออไม่ใช่แจ่วเห็ดตะไคร้ปิ้งปลาเจ้า <laughs> มีตุกไก่ด้วย นั่นเป็นน้ำพริกมะแขวนกินกับปลาปิ้งไหนเข้าก่อน เข้ากันก่อน
โอ้ย จะกูอุ่นหน่อยเลย โอ้แมวของห้อง
ตำน้ำพริกเห็ดดัน หอมหอมเอ็ม ชกุลลองกินดิน้ำน้ำพริกเห็ดดันมากอ่ะ
เยี่ยมเลย
กินกะกินก็มาแตกนะ
นี่จะได้เยี่ยม
ยังไอ้เนี่ยหนัง
ยำเองก็นั่นน่ะเอ็มเอ็มลองกินซุปผักดูสิ
ข้าวขุบปากเออพักเนี่ย กลุ่มอื่นก็ พักกลุ่ม
อ๋อเหมือนกันยำผักกุม
อืม
แต่
อืมยองไม่ยอง
อืมได้กินจ้ะ
เดี๋ยวกันก็พักกลุ่มกลุ่มดองยังไม่ใช่จ้านะ
อืม
ซุปผัก
ซุปผักลาวสูตรลาว
อืม
อืม
เดี๋ยวออกขมน้อย
อืมผมพักนอก
อืม
อืม
ปลา
ผมพักนอก
ปลาปิ้งปลาเผา
กินเพื่อตาม
แมวสับปลา
นะ อันนี้เป็นน้ำพริกมะแขวนเจ้า
เหมือนกับกับปลาปิ้ง
กับปลาปิ้งอะไรนี่ เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เจ้าแพนก็ขอฝากคลิปเป็นตัวอีก่อนนะเจ้า ขอบคุณในการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
ไป เหมาะกับชกุล
แซ่บ
เหมือนจะมานะจิวใช่ก็ตัวนี้เจลูกเครื่อง ใจก็มาใจ
ก็เหนื่อยมู